ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เขื่อนเชี่ยวหลานแล้วนะครับ เราจะมาชมวิวอย่างเดียว เราไม่ได้นั่งเรือนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปยัง กุ้ยหลินเมืองไทยนะ เพราะว่าดูบรรยากาศแล้วมันครึ้มน่ากลัวเกินไป ก็เลยคิดว่าไปดูวิวก็พอเนาะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นสันเขื่อนนะครับ เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ มะไฟของฮัก กระโปรงก็ยังเหลือนะครับผมก็ สร้างความสดชื่นได้ระหว่างทางครับผมเพราะว่า
ตาสว่าง
มันเปรี้ยวมากนะครับ โอ้โหจุดชมวิว
ทุกคน ที่ตรงนี้คือเขื่อนเชี่ยวหลาน นั่นคือชื่อเดิมของเขานะ เขาได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเขื่อนรัชประภา แสงสว่างแห่งราชอาณาจักร นั่นคือความหมายของชื่อใหม่นะครับ เขื่อนตรงนี้มีความสูงนะครับ 95 เมตร ยาว 716 เมตรนะครับ เขื่อนรัชประภา ตั้งอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับทุกคน วิวที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ คือวิวเขื่อนดิน ที่สามารถมองภาพได้ 360 องศา ความสวยงามของเขื่อน ยังแฝงไปด้วยประโยชน์ ที่สามารถกักเก็บน้ำได้ถึง 5.6 ล้านลูกบาศก์เมตร นั่นคือผลประโยชน์ของชาวเกษตรกร ที่อยู่ด้านล่างนะครับ มีพื้นที่ครอบคลุมถึง 100,000 ไร่เลยทีเดียว แต่ กิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทุกคนชอบมาตรงนี้คือ มาชมวิว มาพายเรือคายัก มาล่องแพ ไปยังกุ้ยหลินของเมืองไทย ซึ่งมีความสวยงามไม่แพ้ชาติใดจริงๆ อยากให้ทุกคนมาลองนะครับ เพราะที่นี่คือ กุ้ยหลินเมืองไทย แห่งเขื่อนรัชประภา จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ทุกคนทีมงานเพจ Go Jack Journey และช่องทาง YouTube ช่อง Go Jack Journey ต้องขอขอบคุณทุกแรงกายแรงใจ ที่มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือแม้กดเม้นต์ในช่องของเรานะครับ ทีมงานของเรามีกัน 2 คนนะครับ สามีภรรยาช่วยกันทำปั่นเพจ ปั่น Facebook ปั่นอะไรอีกอะปั่น YouTube ทำกันทุกอย่างครับผม แต่ก็อย่างที่บอกคือความสำเร็จจะต้องมาจากแฟนเพจของเรา แฟน YouTube ของเรา หวังว่าทุกคนจะติดตามเรากันต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนรัชประภาแล้วนะครับผม ฝนก็กำลังมาดูข้างหลังครับ กำลังลงเม็ดด้วย ดูเลยครับสภาพนี้ เรามาถึงปุ๊บฝนลงเนี่ย เอาสิ แต่ว่าสวยนะ บอกเลยว่ามันสวยมากนะครับ เหมาะในการที่แบบ มาถ่ายรูปมาปิกนิกมา camping ไม่ได้เนาะต้องปิกนิกได้อย่างเดียว ตรงนี้สวยครับผม ดูข้างหลัง โอ้สุดยอด
คนอย่างเรานี่แหละ <laughs>
ดูคนที่ซื้อทัวร์นะ เห็นไหม ซื้อทัวร์อยู่กลางเขื่อนเลยนะตอนนี้คือเขากำลังตีเรือกลับมาด้วยนะครับอีก2คันก็ตัดสินใจไปต่อนะ แต่คันนี้ตีเรือกลับมาแล้ว ก็ ฝากด้วยนะครับทุกคนเผื่อใครจะมาเที่ยวก็ดูพยากรณ์อากาศดีๆนะแค่นี้ก่อนแล้วกันฝนตกไปแล้ว ขึ้นรถขึ้นรถเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  กดรีโมท ฝน ตกครับ วิ่งหนีฝน ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกตอนนี้คือฝนตกสภาพบนเขื่อนนะครับ นี่เป็นทางเข้าและทางออกของเขื่อนรัชประภานะครับทุกคน เรามาแป๊บเดียวนะเราจะกลับแล้ว ไป ขอบคุณครับทุกคน กลับแล้วนะทุกคนไปเจอกันที่ภูเก็ตแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปของเราด้วยนะครับแล้วก็หวังว่า ทุกคนจะสนับสนุนช่องของเราและก็เพจของเรานะครับผม ใครจะให้หัวใจใครจะให้ตั้มไลค์นะครับใครจะให้ดาวกดมาได้เลยนะครับผม แล้วเราจะหาคลิปใหม่ๆมาให้ดูครับ ไปละบ๊ายบาย ฝนตก ดูดิ ตลอดทางแน่